สวัสดีค่ะโรสเองนะคะ วันนี้จะมาสอนชงเชคกระปุกนี้ของเรากันค่ะ เมื่อได้รับสินค้าแล้วเรามาเช็คของกันเลยนะ นี่ ถ้าสั่งซื้อกับโรสนะคะ จะมีซีลแน่นหนา มีหมายเลขซีลก็จะตรงกับบาร์โค้ดตรงนี้นะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นของแท้นะ ต่อมาเรามาแกะซีลกันค่ะ ซีลเนี่ยจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะ อย่างที่เห็นเลย พอแกะออกปุ๊บ หลายคนสงสัยว่า อ้าวคุณแม่ไม่ได้ให้ช้อนมาเหรอคะ ให้มานะ จริงๆมีอยู่ในทุกๆกระปุกเลย เรามาเปิดหากัน เขย่ารอบแรกยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดฝาเขย่า ลองตะแคงตะแคงหากันอีกรอบนะ เขย่าเขย่าไปเลย เหมือนจะยังไม่มีค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกสักทีนึงเนาะ หาไม่เจอเลย ประสบปัญหากันหลายท่านเลยค่ะ ในการหาช้อนเชคนะ บางทีโรสก็งงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว จะเห็นเป็นขาวๆลอยขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ หยิบขึ้นมาเลย ช้อนที่อยู่ในกระปุกจะเป็นช้อนด้ามสั้นค่ะ อันเล็กสีขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโรสจะมาสอนชงเชคต่อเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีแก้วเชคค่ะ นี่ แล้วก็น้ำเย็นๆนะคะ เย็นจัดขนาดไหนก็ได้นะ หรือว่าจะใส่น้ำแข็งเพิ่มด้วยก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเชคกระปุกนี้ค่ะ 90 แคลอรี่ โปรตีน 10 กรัม และนี่ PPP นะคะ 20 แคลอรี่ โปรตีน 5 กรัมค่ะ เริ่มด้วยการใส่น้ำเปล่าเย็นๆลงไปในแก้วเลยนะ ใส่น้ำได้ตามชอบนะคะ จะมากจะน้อยสามารถทดลองดูได้เลย โรสแนะนำประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ตวงเชคค่ะ 1 ช้อนแน่นๆ ที่เราจำเป็นจะต้องตวงให้พอดีเนี่ย เพราะว่าเราจะได้รับสารอาหารตามที่ข้างฉลากระบุไว้นะคะ 2 ช้อนก็จะเป็น 90 แคลอรี่ โปรตีน 10 กรัมตามที่โรสได้แจ้งไปค่ะ และนี่ PPP นะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนล้วนค่ะ ใช้ช้อนเชคอันเดิมเลย ตวงลงไปแน่นๆเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้โปรตีนเพิ่มอีก 5 กรัมนะใน 1 ช้อนนี้ เสร็จแล้วเราก็เก็บช้อนไว้ในกระปุกเชคเหมือนเดิมนะคะ จะได้ไม่หายเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อย ปิดฝาเขย่าเขย่าได้เลยค่ะ เตรียมทานแล้วนะ โรสขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามิลเชคของเราหรือว่า meal replacement เนี่ยสามารถทานทดแทนมื้ออาหารได้ 1 มื้อเลยนะ เพราะว่าสารอาหารครบค่ะ ตัวนี้จะไม่ใช่เวย์โปรตีน จะไม่ใช่อาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักใดๆนะคะ ขอให้อร่อยกับการทานเชคแก้วนี้ค่ะ